OMG จุ๋ย วรัทยาใส่ชุดนี้สลัดลุคแม่ลูกอ่อนใหม่แอฟยังอดใจไม่ไหว ไม่ได้ดึงมันตึงเองเซตภาพล่าสุดสุดให้ปนความเซ็กซี่ของแม่ จุ๋ย วรัทยาใครเห็นเป็นต้องว้าว กดไลค์และคอมเมนต์ชมรัวๆเลยทีเดียว ขึ้นแท่นแม่ลูกหนึ่งแล้วสำหรับจุ๋ย วรัทยา หลังจากเธอคลอดลูกชายน้องพีเจก็ดูแลลูกแบบเต็มที่แทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ความสวยของแม่ไม่เคยลดน้อยลงเลยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องภาพล่าสุดที่เธอโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัววรัทยา เมื่อแม่ comeback วงการหลังคลอดลูก ลุคสุดแซ่บกับเสื้อลูกไม้สีขาวทับด้วยสูทสีขาวอีกครั้งสวยเป๊ะแอบเซ็กซี่เบาๆพร้อมแคปชั่นระบุว่า แม่น้องพีเจค่ะไม่ได้ดึงมันตึงเอง ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่น แม้กระทั่งแอฟทักษอร โอ้ยใหม่ดาวิกายังอดใจไม่ไหวชมความสวยของแม่เลยทีเดียว